เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน อ้าวได้เวลา น่าสาระแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกนะ บ่ายนี้เราก็จะเริ่มต้นจากด้านรูปธรรมไปสู่นามธรรมนะ อ่าก็จะพูดเสริมด้านรูปธรรม นะประมาณนึงแล้วเราก็จะได้ นะไปสู่นามธรรม นะเป็นสาระเล่าให้พี่น้องฟังกัน เนาะ อาจารย์มีความตั้งใจใน ในชีวิตโดยเฉพาะช่วง ช่วงนี้แหละนะช่วงที่โควิดระบาดหนักๆนี่ มีความรู้สึกว่า โอ้โหมันไม่ใช่แต่โควิดนะ โควิดยังบุกบุกได้ทุกวันนะโควิดบุกโลกทุกวัน โลกนี้ก็ถูกโควิดบุกทุกวัน นะ โรคต่างๆก็บุกทุกวัน เรื่องร้ายต่างๆก็บุกทุกวัน นะรากเหง้าเข้ามาก็คือ นะกิเลสมาร นะตัณหาความอยาก กิเลสมารตัณหาความอยากมันก็บุกชีวิตคนทุกคนในทุกวันนะ ในเมื่อ มารมันยังบุกได้ทุกวันนะเราพุทธะมันก็ต้องสู้ได้ทุกวันเหมือนกันนะ จะให้มารบุกคนเดียวทุกวันนี่แหมมันก็กระไรกระไรอยู่นะ ผู้คนก็จะบาดเจ็บล้มตาย ทุกข์ทรมานกันไป นะ โอ้โหหนักหนาสาหัสเลย ว่าแล้วกองทัพธรรมกองทัพพุทธะเราก็ต้องบุกทุกวันเหมือนกันแหละนะ เราสู้ทุกวันเหมือนกันแหละ นะ เพราะงั้นก็นะ ก็ให้มันรู้ไปใครอยู่ใครไปนะ ใครจะอยู่ใครจะไป นะระหว่างมารกับพุทธะนะ อ้าวเริ่มงอกแงกงอกแงกแล้วนะ แกเริ่มจะบุกเท่านั้นงอกแงกงอกแงกเลยนะในทีวีนะ โอ้โห เอ๊ะมันใครจะอยู่ใครจะไปนะ ปากเบี้ยวเบี้ยวเลยนะนะงอกแงกงอกแงกกิน เอานะปากเบี้ยวก็สู้ แม้คลื่นมันจะงอกแงกงอกแงกนะ คลื่นก็กวนๆนะ ไม่เป็นไรนะสู้สุดฝีมือสุดหัวใจ ก็ตั้งใจนะถ้าไม่ติดขัดอะไรใจก็พยายามจัดสรรเวลาชีวิตตัวเอง นะช่วงนี้ไปจนกว่านะ ไม่รู้จนกว่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้ นู่นแหละจนกว่า สองพัน ปีนู่นแหละเนาะ เรามีเวลาอีกแค่ สองพัน ปีโดยประมาณนะ นะโดยประมาณนั้นนะประมาณ สองพันห้าร้อย ปี จริงๆเรามีเวลาประมาณนี้แหละประมาณ สองพัน กว่าปี ประมาณ สองพันห้าร้อย ปีโดยประมาณ เพราะฉะนั้นเรามีเวลาแค่ สองพันห้าร้อย ปีเนี่ยมันสั้นนิดเดียว อาจารย์ก็รู้สึกแป๊บเดียวมันก็ถึงแล้ว สองพันห้าร้อย ปีนี่นะ เพราะตอนนี้มาแล้ว สองพันห้าร้อย เท่าไหร่เนี่ยหก หกสิบสี่ใช่ไหม นี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเลย สองพันห้าร้อย ธรรมดาไปแล้ว ก็เหลือประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าปี นะก็ประมาณนั้นนะประมาณพศห้าพันมันก็จะเข้ากลียุคใหญ่แล้ว นะถึงตอนนั้นคนฟังธรรมะไม่รู้เรื่อง นะคน ไม่สามารถจะ มีความดีที่มากพอที่จะรับความรู้พุทธะได้ ถึงตอนนั้นพูดไปก็เสียแรงเปล่า ถึงตอนนั้นก็ นะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าแม้แต่ชื่อว่า กุศลก็จะไม่มี คนทำกุศลจะมีแต่ไหน จะไม่มีใครทำกุศล โลกียะกุศลโลกุตระเด็ดขาดเลยถึงตอนนั้นนะนะบุญกุศลเนี่ยไม่มีหรอกแม้แต่ คำพูดยังไม่ได้ยินเลย ถึงตอนนั้นแม้แต่ภาษาแม้แต่คำพูดบุญกุศลยังไม่มีเลยตอนนั้น นี่ในจักรวรรดิสูตรพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วยใครไม่ได้ ถึงตอนนั้นเข้ากลียุคใหญ่ ฆ่ากันเจ็ดวันเจ็ดคืนเลือดนองท้องช้าง นะ โรคภัยไข้เจ็บระบาด ภัยพิบัติธรรมชาติโอ้โหรุมเร้าเลยอย่างหนักเลยทั่วโลกเลย นะความอดอยากยากแค้นก็โห หนักหนาสาหัส คือภัยพิบัติทุกด้านจะรุนแรงทั้งหมดเลยตอนนั้น ตอนนั้นหนักสุดจน ตายกันเกือบทั้งโลกนะท่านตรัสว่าเหลือคนดีมีศีลอยู่นิดเดียวน้อยเดียว อยู่ตาม ป่าเขาซุ่มทุมป่าตามป่าเขาซุ่มทุมป่าไม้ น้อยเดียว ก็ออกไปก็ไม่ได้ออกไปช่วยเขาก็ไม่ได้ ออกไปมันก็โอ้โห มีแต่ภัย ออกไปก็ไม่ได้ นะอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องปล่อยให้เขาตายไปให้เขาฆ่ากันตายให้เขาเป็นโรคตาย ให้เขาฆ่ากันตายให้เขาเป็นโรคตายให้เกิดภัยพิบัติธรรมชาติตายให้อดอยากตายก็ต้องปล่อยให้ตายไม่รู้ทำไงมันไปช่วยไม่ได้มันโหดร้ายมากตอนนั้น ประมาณพศห้าพันมันจะโหดร้ายมากเลย ออกไปช่วยไม่ได้ เพราะงั้นตอนนั้นก็คงจะไม่ต้องไปช่วยอะไรแล้วเอาตัวรอดก็พอแล้ว นะแต่ตอนนี้มันยังช่วยได้ เพราะในเมื่อตอนนี้ยังช่วยได้มันก็ต้องรีบช่วยนะมันยังพอมีองค์ประกอบที่พอช่วยได้อยู่ ผู้ที่จะมีดวงตาเห็นธรรมก็ยังมีอยู่ ผู้มีธุลีในดวงตาน้อยยังมี นะมีฝุ่นน้อยๆอยู่ในดวงตา นะก็คือมีกิเลสน้อยๆนั่นแหละนะในจิตวิญญาณยังไม่มากเกินไปนัก ก็ยังพอช่วยได้ ไม่เช่นนั้นโอ้โหช่วยอะไรไม่ได้เลย ช่วยไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้ตายเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้มัน ยังไงยังไงก็ต้องคว้ากันได้ให้ได้เร็วที่สุดนะ คว้าทันก็ทันนะไม่ทันก็ลงนรกไปเลยรอบนี้ คว้าใครทันก็ทันคว้าไม่ทันก็ลงนรกเลย นะเพราะฉะนั้น รถด่วนขบวนสุดท้ายก็ต้องทำงานเต็มที่เหมือนกันนะ นะสารถีก็ต้องแตะไม้แตะมือกัน นะคนขับรถพนักงาน นะอยู่ในรถต้องแตะไม้แตะมือกันนะแตะไม้แตะมือดีๆใครจะขับตอนไหน ใครจะเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าตอนไหนใครจะทำอะไรอะไรตอนไหนใครจะเติมน้ำมันตอนไหนแตะไม้แตะมือกันทำหน้าที่แต่ละหน้าที่ นะใครจะทำอะไรอะไรตอนไหนก็ต้องช่วยกัน นะใครจะ รักษาพยาบาลนะคนที่อยู่บนรถอะไรต่างๆนานาทำหน้าที่ต่างๆนานาแล้วนะ รถด่วนขบวนสุดท้ายตอนนี้ รถด่วนขบวนสุดท้าย ที่จะพาคนให้พ้นทุกข์ รถด่วนขบวนนี้วิ่งไปนะแผ่นดินถล่มตามหลังลุ่ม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 เลยนะ โอ้โหเฉียดฉิวเฉียดฉิวเลยนะ ผ่านไปปุ๊บถล่มปั๊บผ่านไปปุ๊บถล่มปั๊บนะ ตอนนี้ก็พาคนออกจากนรก นรกก็โอ้โหพยายามสูบคนลงไปในนรกในทุกข์อ่ะ สูบคนลงไปในทุกข์สูบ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 ลงไปในทุกข์ นะ รถด่วนขบวนสุดท้ายก็พาฝ่าออกมาฝ่าออกมาฝ่าออกมา ฝ่าออกมาจากนรกฝ่าออกมาจากนรก นี่ลงไปในนรกกันแล้วเนี่ยนะเป็นพระมาลัยเลยนะเนี่ยแต่ละท่านแต่ละท่าน นะ จากพระพุทธเจ้าหัวหน้าใหญ่เลยนะยุคนี้ก็มีพ่อครูพ่อหลวงอาจารย์พระโพธิสัตว์ท่านต่างๆ พระโพธิสัตว์ใหญ่น้อยตามบารมีที่แต่ละคนแต่ละคน สาวกแท้ของพระพุทธเจ้าก็ช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างเงี้ยนะ โอ้โห พา ใส่เกียร์แปดเต็มที่เลยนะ รู้แล้วนรกมาแล้ว ต้องเข้าไปอยู่แดนพุทธะให้ได้ให้ทัน ก็พากันเร่ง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  นะถ้าเข้าไปสู่แดนพุทธะทันก็รอด เข้าสู่แดนพุทธะไม่ทันก็จอดงานเนี่ยจริงๆนี่รถด่วนขบวนสุดท้ายแล้วแผ่นดินก็ถล่มลุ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 ่ม นะ ถล่มปุ๊บเราก็เข้าแดนพุทธะถล่มด้านหลัง เราเข้าพุทธะได้ถล่มตามหลังเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะเข้าไปแดนพุทธะปุ๊บมันถล่มตามหลังเข้าแดนพุทธะมันถล่มตามหลังเข้าปุ๊บถล่มปุ๊บเลยนะ โอ้โห นะ ดึงคนเข้าได้โอ้โหถล่ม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 ตามหลังเกือบไม่รอดแล้วนะ หลายท่านเนี่ยเกือบไม่รอดแล้วนะ อาจารย์ก็ดึงขึ้นมาจากนรก นะโอ้โห ดึงเข้ามาแดนพุทธะเกือบไม่ทันเกือบไม่รอด นะแต่ละด้านแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง โอ้โหภัยเนี่ย มหันต์ มีหลายท่านเนี่ยโหกำลังรุ่งเรืองในการงานทางโลกนะ มาฟังธรรมะ มาฟังวิธีดูแลสุขภาพมาฟังธรรมะ ที่อาจารย์บรรยายกับทีมจิตอาสา โอ้ได้ดวงตาเห็นธรรมก็เร่งปฏิบัติ นะ พอปฏิบัติได้นะเข้าสู่กระแสพุทธะ โอ้อยู่รอดละ เข้ากระแสพุทธะอยู่รอดพึ่งตัวเองได้เกิดอะไรขึ้นนะบางท่านก็ลาออกจากงานมาบางท่านก็ยังไม่ทันออกบางท่านก็ลาออกนะ ลาออกจากงานมา งานที่กำลังทำอยู่ เป็นงานแบบโลกียะ พอปฏิบัติได้นะ ออกจากงานมาปุ๊บปรากฏว่าไอ้บริษัทที่ทำงานนั้นนะเจ๊ง ระเนระนาดเลยนะ เจ๊งก่อนก่อนโควิดนี่อีกหลายท่านก็ออกมาได้ก่อนอีกโควิดถล่ม โอ้โห เจ๊งระเนระนาดเลยนะ ไอ้กิจกรรมที่ทำอ่ะกิจกรรมการงานที่ทำอ่ะ พังพินาศหมดเลยธุรกิจยับเยินหมดนะ นะธุรกิจยับเยินไม่มีเหลือเลยนะ โอ้หายใจหายคอเกือบไม่ทัน เออเกือบตายเกือบไม่รอดนะ ดีนะเร่งปฏิบัติก่อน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 เอาพอปฏิบัติได้พึ่งตัวเองได้ รู้ทางเจริญของชีวิตรู้ทางพ้นทุกข์รู้ทางเจริญของชีวิต ออกมาจากนรกนั้นทันฟับออกมาหน่อยเดียวแผ่นดินถล่มเลย หลายท่านเลยออกมาฟับหน่อยเดียวแผ่นดินถล่มฟับออกมาแผ่นดินถล่มเลยนะอย่างนี้เป็นต้น นะโอ้โหมันเฉียดฉิวเฉียดฉิวจริงๆนะ เกือบคว้าไม่ทัน เกือบคว้าไม่ทัน หรือบางท่านก็ยังทำงานอยู่ตอนนี้แหละแต่ว่าด้วยการปฏิบัติอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นก็ยัง อยู่รอดไง คนในหน่วยงานเดียวกันเขาย่ำแย่กันหมดเลย หรือเอาง่ายๆนี่ในหน่วยงานสาธารณสุขเนี่ย ในหน่วยงานสุขภาพตอนนี้นี่ นะลูกศิษย์เราที่ เรียนแพทย์วิถีธรรมไว้เป็นไงโควิดถล่มลุ่มเลยลูกศิษย์เราก็รอดเลยนะ ในขณะที่คน ไม่ได้เรียนรู้แพทย์วิถีธรรมไว้เป็นไงโอ้โหยับเยินเลยตอนนี้ทุกข์ทรมานยากลำบากทั้งตัวเองก็พึ่งตัวเองไม่ได้ไม่รู้จะดูแลสุขภาพกันยังไง ขนาดสวมแมสหายใจไม่ออกก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเลยนะ ใส่ชุด พี พี อี ก็ เป็นลมไปแล้วเป็นลมอีกไม่รู้กี่ทีโอ้ยทรมาน นะลูกศิษย์เราจะเป็นไรนะน้ำมันเขียวทาคาง ทาคางทาแมสด้านใน คาดแมสลุยสบายมาก เออน้ำมันเขียวหนึ่งหยดใส่น้ำประมาณแก้วหนึ่งก็ผ้าชุบน้ำเช็ดเช็ดเช็ดพันพันพันในตรงที่มันร้อนใส่ชุด พี พี อี ใส่แมสลุยเข้าไปสบายมากปลอดภัยดี นะเย็นสบายอย่างนี้เป็นต้นนะหรือไม่ก็ใส่ตัวพ่นพ่น พ่นให้มันเย็น อ่าใส่ชุด พี พี อี ไปเราเย็นสบายเขาร้อนทรมานเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงท่านไม่รู้ก็น่าเห็นใจท่านนะ มันจะไปโกรธเกลียดกันก็ไม่ถูกนะแต่ก็เห็นใจเห็นใจท่านที่ไม่รู้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ อย่างกิเลสมันเล่นงานเนาะ กิเลสมันเล่นงานโอ้ความอยากมันเล่นงานเนี่ยมันทำให้ปัญญาดับ ไม่รู้อะไรเป็นประโยชน์เป็นโทษไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงแง่นั้นเชิงนี้ก็คิดไม่ออก นะก็เห็นใจจริงๆนะใครจะอยากคิดไม่ออกใช่ไหม ใครจะอยากคิดไม่ออกใครจะอยากรู้ว่า ใครจะอยากหลงว่าเนื้อสัตว์มันดีจริงๆถ้าคนรู้มีปัญญาเขาจะไม่ได้อยากหลงกันนะเขาจะรู้โอ้ตายแล้วว่า เนื้อสัตว์มันไม่ดีแล้วนี่มันก่อโรคกันนะกินมาได้ตั้งนาน ก่อทั้งโรคก่อทั้งวิบากร้ายเลยเนี่ยกินมาตั้งนานตายแล้วว่าคนมีปัญญาก็กระโดดออกเลยมากินพืชจืดสบายเลยอย่างนี้เป็นต้นมันไม่มีใครอยากโง่กินเนื้อสัตว์อยู่นะ แต่ว่ามันต้องโง่ มันต้องโง่เพราะมีวิบากสิบเอ็ดประการอยู่ วิบากสิบเอ็ดประการที่บังเอาไว้เนี่ยยังไงก็ต้องโง่น่าสงสารนะ น่าสงสารเขาต้องโง่ วิบากที่ไปเพ่งโทษอริยะมา อริยะตั้งแต่ระดับต้นไปจนถึงสูงสุดคือพระพุทธเจ้ามาแต่ปางไหนปางไหนมันจะต้องหลงทาง พระพุทธเจ้าตรัสใน ในพยาสนาสูตร ยังไงก็ต้องหลงทาง หลงทาง คิดผิดเข้าใจผิด หลงว่าบุหรี่เป็นสุขหอมทั้งๆที่เหม็น หลงว่าเหล้าโอ้ เหม็นทั้งๆที่มันหลงหลงว่าเหล้าหอมเหล้าโหน่ากินทั้งๆที่มันฝืนมัน โอ้โหไม่น่ากินเลยมันเป็นทรมาน เนื้อสัตว์ก็เหมือนกันเนื้อสัตว์ก็ไปหลงว่ามันน่ากินอยู่ได้ มันมันเหม็นคาวมันร้อนมันปวดไม่สบายมันมีวิบากร้ายด้วยแต่เขาไม่มีญาณรู้หรอกเขาจะไม่รับรู้ความรู้สึกนั้นประสาทตายหมดแล้วความอยากทำลายประสาทเขาหมดแล้ว กลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้กลัวจะหมดไปเสียพลังไปกลัวเสียพลังไปเกรงตัวบีบความกลัวออกดันความกลัวออกโอ้โหร่างกายพังหมดเซลล์เสื่อมหมดพอเรื่องแรงระบบประสาทพังหมดเลย พังหมด ไม่รู้หรอกเหล้าบุหรี่อาหารเนื้อสัตว์อาหารรสจัดมันเป็นพิษไม่รู้ตัวแตะก็ไม่รู้มีแต่อร่อยมีแต่สุข น่า น้ำอัดลมเครื่องดื่มดื่มชูกำลัง น่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมกรุบกรอบผงชูรสอะไรต่างๆ โอ้ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะนี่แม้แต่อาหารร้อนเย็นไม่สมดุลเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาไม่มีญาณที่จะรู้ เขาไม่มีญาณที่จะรู้ มันน่าสงสารนะ ญาณที่จะรู้ไม่มีเป็นวิบากสิบเอ็ดประการที่น่าสงสารจริงๆไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันเป็นโทษเป็นภัย อ่า เขารู้สึกว่ามันเป็นสุขนานเข้านานเข้าก็ก่อโรคเล่นงานสัตว์เละเทะไปหมดใครจะอยากโง่อย่างนั้นมันไม่มีใครอยากโง่อย่างนั้นหรอก แต่มันมีวิบากสิบเอ็ดประการเล่นงาน มันน่าสงสารจริงๆนะ อาจารย์ดูแล้วก็โอ้น่าสงสารเนาะมนุษย์เนาะทำยังไงเขาจะรู้ ถึงต้องโอ้โห ร่ายมนต์ทุกวัน บรรยายทุกวัน เช้าบ่ายเย็น เผื่อว่าผู้มี ดวงตาจะมองเห็นได้ นะผู้มีปัญญาจะเข้าใจได้ก็สื่อสารไปเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะบันทึกไว้ในจิต ใช้วิบากร้ายหมดไปเมื่อไหร่วิบากดีออกฤทธิ์เมื่อไหร่ก็คงจะเข้าใจได้จะได้มีโอกาสพบเจอแล้วก็เอาไปใช้ น่าสงสารจริงๆเลย ญาณ เขาไม่มี มันเป็นวิบากสิบเอ็ดประการที่เพ่งโทษอริยะ เพ่งโทษความดีคำสอนของพระพุทธเจ้าปัญญาก็ดับ ปัญญาดับเลย มัวแต่เสพกามพยาบาทเบียดเบียนอยู่ ปัญญาจะดับระบบประสาทจะดับประสาทรูป ปัญญาของระบบประสาทปัญญาของประสาทรูปมันดับเลยไม่รู้เรื่องเลย นั่นน่าสงสารไม่มีใครอยากเป็นอย่างนั้น แต่วิบากสิบเอ็ดประการที่ทำมาในชาติก่อนแล้วก็ชาตินี้เนี่ยมันสังเคราะห์กัน สังเคราะห์กันอย่างละหนึ่งส่วนโอ้ตรงมืดมน มืดมนอนธการ มืดมนอนธการเลยนะมันเป็นอย่างนั้นนะ นี่วิบากสิบเอ็ดประการเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ วิบากของการเพ่งโทษอริยะคำว่าเพ่งโทษอริยะนี่หมายความว่าไงหมายความว่าหนึ่งไป ดูถูกท่านโดยตรงไป มองท่านในแง่ไม่ดีเพ่งโทษเนี่ยก็โทษท่านไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ นะโดยเฉพาะไปโทษทีนี้ บางทีก็ไม่ได้ไปเพ่งโทษตัวท่านโดยตรงแต่โทษความดีคำสอนของท่าน ว่าไม่ดีไม่สุขเท่ากับกิเลส ความดีคำสอนของกิเลสดีกว่าทำตามความอยากดีกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะพระพุทธเจ้าบอกโอ้ต้องกล้าที่จะไม่อยาก กล้าที่จะหมดอยาก นะเขาก็บอกโอ้ยอยากดีกว่าโอ้ยได้สมใจอยากสุขใจชอบใจไม่ได้สมใจอยากชอบใจไม่ชอบใจ ทุกข์ใจไม่ชอบใจนี่แหละกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปนี่คือการเชื่อกิเลส เชื่อกิเลส แล้วมันก็ทำให้เกิดทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเลยเป็นวิบากสิบเอ็ดประการ แต่ถ้าเชื่อพุทธะก็ต้องบอกโอ้หมดอยากนี่แหละพ้นทุกข์ หมดอยากหมดทุกข์ผาสุกยั่งยืน กล้าที่จะหมดอยากกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากกล้าที่จะหมดอยาก โอ้โหผาสุกยั่งยืนเลยหมดอยากให้มันได้ทุกเรื่องกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากให้มันได้ทุกเรื่อง เรื่องชั่วเรื่องดีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไหนๆไม่ต้องไปได้ตามที่อยากอ่านอาการอยากให้ได้ว่าถ้าได้ตามที่อยากสุขใจชอบใจ ไม่ได้ทุกข์ใจไม่ชอบใจเนี่ยนะอ่านอาการให้มันออก มันกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไป อันนี้มันนำทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลมาให้ และทำให้ปัญญาดับ ทำให้ไม่มีมิตรดีนะทำให้พลากจากมิตรดีทำให้ปัญญาดับ ทำให้เกิดสิ่งเลวร้ายทั้งหลายทั้งมวล มันซวยไม่รู้จะซวยยังไงเลยแต่คนไม่เข้าใจ ไปเชื่อมันนะไปเชื่อกิเลสมารเนี่ยมันร่ายมนต์ทุกวันมันสอนทุกวัน มันสอนทุกวันมันสาธยายทุกวันแม้อยู่ในใจเรามันก็กระซิบเราทุกวันบอกเราทุกวันไอ้ที่ยังไม่หมดไอ้ข้างนอกตัวอีกก็อยู่ในคนนั้นคนนี้อีกสื่อสารกันทุกวันอันเดียวทั้งนั้นน่ะจะเป็นเรื่องไหนประเด็นไหนเท่านั้นเองนะแต่ประเด็นอันเดียวนี่แหละความคิดเดียวนี่แหละ ได้ตามที่อยากสุขใจชอบใจไม่ได้ตามที่อยากทุกข์ใจไม่ชอบใจ นะกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้กลัวจะหมดไปนี่คือความคิดที่ เลวร้ายที่สุดในโลก เป็นเชื้อโรคที่ร้ายยิ่งกว่าโควิดร้ายยิ่งกว่าเชื้อโรคอะไรอะไรเนี่ยเชื้อกิเลสมาร นะเชื้อกิเลสตัณหาความอยาก มันก่อโรคทุกโรคก่อเรื่องร้ายทุกเรื่อง ก่อทุกข์ใจทุกกายเรื่องร้ายทุกอย่าง ทำให้ปัญญาดับทำให้ นะ ขาดมิตรดีแล้วก็ทำให้หลงทาง มันเลวร้ายที่สุดในโลกเลยอันนี้มันเลวร้ายที่สุด นี่คือสิ่งที่น่าสงสารที่สุดในโลก ไปเชื่อมันว่าความคิดอย่างนี้ดีที่สุดเป็นประโยชน์ที่สุด นี่ไปหลงว่าความคิดอย่างนี้ดีที่สุดแท้จริงมิจฉาทิฏฐิคิดผิด นะแต่ความคิดที่ถูกเนี่ยจะต้องรู้ว่าเฮ้ยไอ้คิดแบบนี้เนี่ยมันเป็นทุกข์เนี่ย คิด คิดแบบนี้มันเป็นทุกข์ มันไม่เที่ยงไม่มีตัวตนแท้ไอ้สุขที่ได้สมใจอยากนั่นแล้วมันเป็นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลนี่คิดที่ถูกนี่อุบายเครื่องออก เสร็จแล้วพอเข้าใจชัดว่าเป็นทุกข์ก็เลิกเลยเลิกอยากเลย กล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยาก เพราะมันเป็นทุกข์ไปอยากไม่ได้ทำไมกล้าที่จะไม่กล้าที่จะไม่ทุกข์เนี่ยมันน่ากล้าไหมมันน่ากล้านะน่าที่จะไม่ทุกข์อ่ะ มันต้องน่าจะกล้านะกล้าที่จะไม่ทุกข์ <laughs> กล้าที่จะไม่คิดให้ตัวเองทุกข์ เออ ที่คิดให้ทุกข์เราก็กล้า ที่คิดให้พ้นทุกข์เราก็ไม่กล้ามันต้องกล้าที่จะคิดให้พ้นทุกข์เนาะ กล้าคิดให้พ้นทุกข์นี่แหละก็นี่แหละกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากกล้าที่จะหมดอยาก ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องหมดให้มันได้ทุกเรื่องทำไปทำไปโดยใช้อุบายเครื่องออกนี้พิจารณาไตรลักษณ์ไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ละเรื่องพ้นออกมาได้พ้นทุกๆอย่างเลยโอ้ยอะไรจะเกิดจะดับก็ไม่ทุกข์แล้ว เราไม่อยากแล้วไม่ได้อยากสุขอยากทุกข์อะไรในนั้นไม่ได้อยากชอบชังไม่อยากสุขไม่ได้อยากทุกข์ไม่ได้อยากให้มันเกิดให้มันดับอะไรมันจะเป็นอะไรก็มันเป็นกลางๆอะสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งนั้นดีก็ดีชั่วก็ชั่วรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็เป็นสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็ให้มันเกิดให้มันดับไปไปทุกข์อะไรให้มันเกิดมันดับไป ไม่ต้องติดต้องยึดอะไร ก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรแล้วไม่ชอบไม่ชังไม่สุขไม่ทุกข์ไม่อยาก ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร ไม่ได้ไปยึดแล้วว่าได้ตามที่อยากสุขใจชอบใจไม่ได้ทุกข์ใจไม่ชอบใจมันจะได้ไม่ได้ก็สุขสบายใจไร้กังวลตลอดกาล มันไม่ติดไม่ยึดมันไม่มีทุกข์ ไม่มีอยากก็ไม่มีกลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยาก มันก็พ้นทุกข์หมดไม่มีกลัวก็ไม่ต้องมีโรคจากความกลัวไม่ต้องมีเรื่องร้ายจากความกลัว นะอย่างนี้เป็นต้นมันก็มีแต่โอ้โห มีพลัง นะอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลเท่านั้นเองนะมีแต่สิ่งดีๆทีนี้พอพ้นทุกๆอย่างแล้วยังไม่ตายทำไง ยังไม่ตายก็ อะไรชั่วก็อย่าไปทำอะไรดีๆก็ทำเข้าไปสิ อะไรดีๆอะไรเป็นกุศลดีๆก็ทำเข้าไปสมดุลร้อนเย็นสมดุลเหตุการณ์ก็ทำเข้าไป นะอะไรจะพึ่งตัวเองได้ด้วยสิ่งดีๆอะไรจะเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นได้ก็ทำเข้าไป นะทำเต็มที่อย่างรู้เพียรรู้พัก นะผลเกิดอย่างไรก็รับให้ได้เกิดดีเกิดร้ายแค่ไหนอย่างไรก็กล้ารับกล้าให้หมดไป ก็เท่านั้นเองนะก็ผ่องใสไร้กังวลเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งแล้ว เกิดดีก็เป็นวิบากดี ให้เราได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป เกิดร้ายก็เป็นวิบากร้ายให้เราได้ชดใช้รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นก็เท่านั้นเอง ก็กล้ารับกล้าให้หมดไป สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเป็นของใครจะไปทุกข์อะไร เบิกบานแจ่มใส ดีกว่านะก็คิดแบบนี้ชีวิตมันก็พ้นทุกข์ นะ มันเป็นอย่างนี้ระบบประสาทก็ดีอะไรก็ดีทุกอย่าง